ในขณะที่ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกผมก็ได้ถามคุณผู้ชมไปว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกอยากให้ทำอะไรใต้เม้นต์หน่อย
โอ้โหคนฝ่ายหล่อมากครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ
มีน้องคนหนึ่งก็มอบคอนเทนต์ให้ผมและเกมนั้นก็คือ
โอ้ยเกมนี่อ่ะกูบอกเลยไม่ไม่ได้ตึงเกมนี่อ่ะ
Plant vs Zombie Neighborhood Defense เย็ดเคเกม fan make ซึ่งในเกมเกมนี้เนี่ยผมได้นำแขกรับเชิญพิเศษคนหนึ่งนั่นก็คือสมดาราศาสตร์นั่นเอง
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนนะ
ปรบมือหน่อยเอามึงไม่ปรบมืออ่ะมึงดูอยู่อ่ะมึงไม่ปรบมือให้หน่อยอ่ะซึ่งผมก็ได้โหลดเล่นไปที่เรียบร้อยซึ่งผมอาจจะทำหลาย
อ้าวมึงไม่ปรบมือว่ะเออ
อี พี หน่อยนะฮะเพราะแม่งโทรศัพท์กูมันถ่ายนานไม่ได้
โทรศัพท์กากนี่สัตว์
แล้วเมื่อเริ่มเกมมาแล้วเนี่ยกูกดปุ่มแรกนั่นก็คือปุ่มดวงจันทร์ปุ่มน้ำแล้วก็ปุ่มแสงอาทิตย์ปุ่มเฮียอะไรกดไปก่อนเลยตัดไม่พูดมากผมก็ได้เริ่มด่านที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยจะรอดหรือร่วงเป็นมะม่วงก็มาดูกันในคลิปนี้เลยละกันนะครับ
มึงกดไปทำนี่อะไร กูว่าร่วงแทงยี่สิบ
เปิดมาในด่านที่หนึ่งเนี่ยก็ตามต้นฉบับเลยนะครับ เค พี Shooter มีแสงอาทิตย์หล่นมาเก็บกูได้ห้าสิบอันนี้กูกูยังงงอยู่นะ
แม่งกูนั่งดูกูก็ยังงงอยู่เลย
เกมนี้ทำให้ผมงงกับระบบเงินไปสักพักหนึ่งนะครับถ้าเราเก็บเงินที่ได้จากแสงที่หล่นลงมาเราจะได้ห้าสิบแต่ถ้าเอาจาก sunflower แม่งได้ยี่สิบห้าเงินตรงส่วนนี้ก็ด้วยผมไม่แน่ใจว่ามันมีให้ใช้ในอนาคตหรือเปล่านะเริ่มกันที่ด่านแรกด่านแรกนี่ไก่กาปลากระป๋องเก็บเก็บว่างๆแค่นี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันในด่านที่สองนะครับก็จะมีซอมบี้ใหม่มาตัวหนึ่งมาไว้แบบผิดปกติมากซึ่งเจ้าซอมบี้ตัวนี้เนี่ยจะใส่ลังไว้บนหัวนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของกูอยู่ดี <laughs> ซึ่งในตานี้เนี่ยก็เหมือนจะเหมือนตาธรรมดาทั่วไปนะฮะแต่ว่าไม่ใช่นะฮะท้ายเกมแม่งเหี้ยชิบหายเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะฮะหลังจากซอมบี้ตัวนี้ตายก็ได้เกิดหายนะขึ้น มา แม่น่าจะหมดแล้วโอเคหายใจแป๊บเฮียอะไรเยอะแยะเริ่มมาในด่านที่สามนะครับผมก็ได้เจอกับซอมบี้ตัวใหม่แม่งซอมบี้ตัวใหม่มาทีมากๆเลยซึ่งจากที่กูสังเกตดูแล้วกูมั่นใจเลยหลังจากกูเห็นหน้าตามันเนี่ยมันต้องหยิบกระดาษมาปาแน่นอนกูก็เลยวางทานตะวันไว้ตรงนั้นซะเลยในช่วงแรกเนี่ยกูจะใช้ potato mine ในการกระทืบซอมบี้นะฮะและเทคนิคของผมเนี่ยก็คือถ้า potato mine แบบไม่มีใช้ทีผมก็วางแบบสุ่มๆจุดไปเลยอะแบบ ถ้ามันโหลดเสร็จแล้วผมก็วางสุ่มๆจุดไปเลยอะแบบวางตรงไหนก็เรื่องของมึงเลยอะเออ และเมื่อซอมบี้กระดาษลังได้จากโลกใบนี้ไปกูก็ได้เห็นซอมบี้ที่กูเดาไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องความสามารถเป็นยังไงและความสามารถที่กูเดาไว้แม่งก็ถูกจริงๆด้วย
เย็ดเข้มึงเดาถูกขนาดนี้มึงเป็นหมอดูเลยไหม
เออว่าบางทีกูอาจจะได้อาชีพใหม่ก็ได้แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยผมได้ประเมิน damage มันสูงเกินไปนะฮะผมนึกว่ามันปาครู่ครู่หนึ่งทานตะวันแม่งก็จากโลกใบนี้ไปแล้วแต่ไม่นะฮะไอตัวนี้แม่งโคตรกาก รับโบนัสแล้วไปต่อกันในด่านที่สี่ดีกว่า และมาเริ่มด่านถัดไปเนี่ยกูก็ตกใจเลยไอ้เหี้ยมันมีแค่ไอ้ตัวนี้เหรอเห็นอย่างนั้นกูก็รู้สึกแบบมีพลังขึ้นมาแต่ว่า อ้าวมันเป็นเลือดนี่หว่า ลืมบอกไปนะฮะมีพืชตัวใหม่ด้วยแม่ง ระเบิดแค่หนึ่งกิโลเมตรที่ตัวเองเองโคตรกากไหนๆก็จะจบ part ที่หนึ่งแล้วแล้วก็ผมขอบ่นอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หน่อยนะครับ เกมนี้นะฮะผมบอกเลยว่าพืชวางยากมากวางมีติดขัดคือแบบโคตรแย่เลยอะแบบมึงวางแบบ มันวางยากกูต้องกดสองรอบอันนี้คือแบบลำบากกูมากสายพริ้วพริ้วพราวอย่างกูไม่ชอบเลยเคครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะใครที่ยังไม่กดติดตามและดูคลิปนี้นะครับก็กดติดตามกันด้วยนะครับกูจะถึง หนึ่งพัน ซับอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่รีบกดอะกูจะทำ คิว แอนด์ เอ แล้วไอ้เว้นรีบกดกันด้วยนะใครที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ